ไม่ใช่ มึงผิดนะ
กูมุกกูมุกกูคำครับ
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นหนึ่งล้านกีบ
ล้านกีบ เงินพม่านะครับ ปุ๊บก็จะมีต้นไม้ร่มสองข้างทางแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ต้นไม้ร่มรื่นนี่แบบว่าถ้าขี่จักรยานตอนเย็นนี่โหถ่ายวิดีโอออกมานี่สวยเลยครับ
ใช่ฮะ แนวร่มรื่น
ความร่มรื่นตรงนี้ก่อนเหมือน เหมือนเรามาเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะเนี่ยเอ้แต่ก็เป็นต่างจังหวัดเนอะ
ใช่ ใช่
<laughs> อันนี้ถนนอะไรนะวุฒิฤทธิประสาท
ฤทธิประสาท
ฤทธิประสาทก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะ
อ่าใช่
ก็คือหลังจากไฟแดงนี้
เลี้ยวขวา
ก็เลี้ยวขวาได้เลย ทางเข้านี้ถ้าถ้าไปทางซ้ายนี่ไปไหนนะ
ไป สนามกีฬากลาง
สนาม มีสนามบอลสนามเทนนิส
สนามบาสเกตบอล
อ่าสนามบาสด้วย
แล้วก็ฟุตซอล
แล้วก็ฟุตซอลด้วย
ครับ
นะ
สนามวิ่งด้วยฮะ
สนามวิ่งมีลู่วิ่งด้วยเหรอ
ก็เป็นลู่วิ่งรอบนี่เลย
พาไปดูได้ไหม
ได้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทีหลัง
ไป
โอเค
เดี๋ยวไปดูเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปตัดอะ
ไปดูเลยจะพาไปดูไม่ไกล
แต่ว่าทางทางที่ดินที่ดินทางที่เราจะไปนี่อยู่ทางขวานะแต่ว่าเราพาไปดูสถานที่ที่แบบ
เดี๋ยวตัด ใช่ใช่ ใช่
มันตรงนี้มันมีจุดสนใจที่ไหนบ้างเนาะ
ใช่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 เผื่อไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้มาเข้าใจปะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปดูกันนะครับซ้ายไปดูก่อน
อืม
ก่อนที่จะไปดูที่ดินเราไปดูสิ่งสิ่งที่แบบว่า น่าสนใจก่อนว่าแถวนี้มีอะไรบ้างณอำเภอบางคล้า
อืม ใช่
นะครับโอ้นี่ถนนตรงนี้เลนกว้างมากเลยเนี่ยเป็นสี่เลนนะเนี่ย
ใช่
น่าอยู่มากครับแถวนี้
ถูกไหม
บางคล้านี่เป็นเอ่อเมืองเอ่อพระเจ้าตากใช่ไหมสมัยก่อน
เมืองพระเจ้าตากครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาตั้ง มาตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ คือ บางค้าเนี่ยเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าเป็นเมืองเพื่อที่อยู่อาศัย
อ่ะ
โดยตรงเลย
ครับ
มีความร่มเย็นแล้วก็มีความสงบเนาะ
ครับ
ไม่พลุกพล่านจนเกินไปชะลอสี่แยก เดี๋ยวเลี้ยวขวาฮะอันนี้ก็จะถึงแล้วสนามกีฬาไม่ไกลฮะ
อ่า ก่อนพอเราขับตรงมาปุ๊บเราเลี้ยวขวา
ใช่ เลี้ยวขวา
โอ้ถนนสวยมากดูดิครับ
อืมตรงนี้การสัญจรดีฮะ
ดูถนนซะก่อนฮะ
แล้วก็ ตรงที่จะถึงสนามกีฬาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้
ตรงนี้
ใช่นี่นี่ตรงนู้นนะใช่
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยนี่เขาทำทางเข้าใหม่เนี่ย
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นลานกว้างมากนะอันนี้ขวามือจะเป็นสนามบาสเกตบอลนะฮะ
โอ้นี่สนามบาส
ซ้ายมือจะเป็นสนามเทนนิส
สนามเทนนิส
ซึ่ง คุณ Tanaphol เขาเคยมีประสบการณ์ตรงนู้นมาก่อน
เอาเมื่อก่อนผมอยู่ที่นี่ครับผมทำงานอยู่แถวนี้ฮะ
ตรงนู้นจะเป็นสนาม
นี่สนามบอล
วอลเลย์บอลตะกร้อฮะตะกร้อ
เอ้ยเมื่อก่อนไม่มีสนามนี้นี่
ตอนนี้พัฒนาแล้วตะกร้อตรงโดมนี่จะเป็นฟุตซอลแล้วนี่จะเป็นลานวิ่งบวกกับ สนามฟุตบอลสิบเอ็ดคนแล้วก็สามารถที่จะขวางสนามเล่น
โอ
นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ตน็อกเทนนิสนะฮะ
้ ครับ
สามารถมาน็อกเทนนิสได้
โอ้สมัยก่อนนี่ผมน็อกได้สามลูกก็ตายแล้ว
ใช่ฮะมันไม่ได้น็อกบอลนะเป็นคนน็อกนะ
นี่ <laughs> โอ้โห นี่พร้อมทุกอย่างเลยนะแถวนี้
พร้อมทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
อืม
อืม
นี่อันนี้อยู่ใกล้ที่ดินเรา โอ้โห นี่สนามดู
ใช่ใช่อันนี้สนามฟุตซอลมีโดมฮะ
มีโดม มีร่มด้วย
ใช่ฮะ
สบาย อันนี้เล่นฟรีป่ะครับเนี่ย
ฟรีฮะฟรี
ฟรีไม่คิดตังค์
ใช่ฮะ
ใครก็ทำให้ในเทศบาล
ก็เป็นทางเขาเรียกว่าเทศบาลใช่แต่ตรงนี้เทศบาลดูแลฮะ
อบต อ๋อ โอ้ยน่าสนใจ
ก็
ก็คือใครใครที่มี อ่าที่อยู่แถวนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นฟรีได้เลย
ใช่ฮะ
ไม่คิดตังค์ไม่เสียตังค์
ใช่ฮะ
โอ้โห ดีมากเลยตำบลบางคล้านี่
น่าอยู่
ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่ดินกันนะครับ
ครับ
ที่ดินที่อยู่ ติดจุดสนใจที่บางคล้านี้กันนะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวไปกันเลย โอเค หลังจากออกสนามกีฬามาแล้ว
อืม
นะครับ เราก็มาเลี้ยวกลับไปทางเดิมก็คือเลี้ยวซ้ายตรงนี้กันนะครับ
เออ อ๋อผมเป็นนักบอลแมนยูฮะ
แมนยู <laughs> เขาซื้อตัวมาเหรอ
ที่บอลบางค้า ซื้อตัวมาฮะ
<laughs> ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
หนึ่งล้านกีบฮะ
<laughs> ล้านกีบอ๋อเงินพม่านะครับ <laughs> คุณบุตรนี่อยู่บางค้ามากี่ปีแล้ว
ยี่สิบสาม
ผู้คนที่นี่เป็นไงบ้างครับ
จะบอกว่าเป็นกันเองมากจะเป็นเพื่อนฝูงกันอะไรพวกเนี้ยจะอยู่กันแบบว่าเป็น
เอ่อ
ก็เรียกว่าสังคมภูทรภูทรหน่อยก็จะ เป็นมิตรกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือคนที่นี่ก็อัธยาศัยดี
ใช่ก็จริงๆมันจะมีสนามแบดมินตันอยู่ทางด้านขวามือนะแต่ว่ายังไม่ได้พาไปดู
อ๋ออยู่ใกล้ๆ โอ้โห แถวนี้มีครบเลยนะ
จำได้ปะ
จำได้จำได้มีสนามแบด
ใช่
ผมเคยไปตีอยู่
ใช่ใช่
เอ้ยที่ที่ดินนี่เราเราเราตรงไปก็ได้ หรือเลี้ยวซ้ายก็ได้ใช่ไหม
ตรงไปก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้ครับ
อ่าไปได้สองทางเลย
ใช่เดี๋ยวเรา ไปทางที่สามารถตรงไปได้ก่อนละกัน
อ่า ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปตรงไอ้ตรง
สนามแบดมินตันแล้วก็กรมที่ดินอะไรพวกนี้แหละ
แบดมินตัน ตรงนี้แต่เอ้ยบางคล้านี่มันมีตลาดน้ำเนาะ
เทศบาล มีตลาดน้ำครับขวามือเนี่ยจะไปตลาดน้ำได้
เออมีตลาดน้ำ อ่ะ โอเคไป จะให้ดูว่าแถวเนี้ยมันมีอะไรบ้าง เป็นเป็นที่เจริญไหม นะครับ
ซ้ายมือ
นี่ครับ อันนี้ก็จะถึงทางเข้าแล้ว ก็คือเราเลี้ยวซ้าย หลังจากไฟแดงมา
ใช่
ข้ามไฟแดงมาเราก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ครับ
นะครับ ซอยนี้ก็จะมีเป็นหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านเล็กๆ
อืมใช่
เพราะว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว คือมันน่าอยู่มากครับ ใครที่คิดจะปลูกบ้านแถวนี้นะครับ เริ่มจากจุดนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าเขตที่ดินเลย พอเริ่มปุ๊บก็จะมีต้นไม้ร่มสองข้างทางแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมาก นะฮะ
อืม
ตรงจุดเนี้ย
ใช่
เห็นไหม เนี่ยเลยไปตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ยนี่คือที่ดิน นะครับ ที่ดินที่
ทั้งหมดประมาณสี่ไร่นะฮะ
อ่าฮะ ตรงเนี้ยครับที่ผม
ใช่
เดี๋ยวผมจะทำเอ่อเป็นเป็นแปลงแปลงให้ดูนะครับ เราจะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะยังมองไม่เห็นเพราะว่าหญ้ามันอาจจะรกนิดนึงเนาะแต่ว่าจะมีถนนตัดผ่านอยู่
ใช่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดรูปทำเป็นรูปเขตแนวที่ดินให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะแบ่งเป็น ร้อยตารางวานะฮะ ซอยซอยไป
อือฮึ
แต่ว่าวันนี้ให้พามาดู บรรยากาศก่อนว่าแถวเนี้ยมันร่มรื่นน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ
อันนี้จะเป็นบ้านบ้านเพื่อนบ้านนะเนาะถ้าเกิดใครจะมาอยู่ก็จะมีเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ เพื่อนบ้านนะครับ มาให้ดูข้างนอกนี้ ตอนนี้ฝนตกผมไม่สามารถลงไปได้
อ่า
เข้าไปดูได้ไหมตรงนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะพาดู แนวถนนถนนอันนี้กว้างประมาณ แปดถึงสิบ เมตรได้ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
ถนนกว้างรถสวนได้สบายนะครับตรงนี้
ลายร่มรื่นตรงนี้
ต้นไม้ร่มรื่นนี่แบบว่าถ้าขี่จักรยานตอนเย็นนี่โหถ่ายวิดีโอออกมานี่สวยเลยครับ
ใช่ฮะแนวแนวร่มรื่นหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนนิดนึงเนาะ
เป็น ผมชอบนะเนี่ย ถ้าตรงนู้นไปไหน
ก็มันไปชนกันเลี้ยวขวาได้แต่อันนี้เราเอาไปทางประปาก็ได้ฮะ
อ่า โอเค
อืม
ดูความร่มรื่นตรงนี้ก่อน เหมือน เหมือนเรามาเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะเนี่ย เอ้ยแต่ก็เป็นต่างจังหวัดเนอะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็เดินทางเดินทางถ้าเกิดจากเอ่อเอ่อทางชานเมืองมาก็
<laughs> เออ
ตอนนี้ถนนทำประมาณแปดเลนแล้วบางค้านะฮะ
อืม ถนนกว้าง
จากตัวเมืองแปดริ้วเนี่ยถนนกว้างมากแล้วก็ทุกแยกอะไม่มีไฟแดงแล้วจะเป็นสะพานข้ามแยกทั้งหมด
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
อืม
มานานไหมเมื่อกี้มานานไหม
โหถนนทำดีมากไม่นานเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงสี่แยกกันรถมันจะ
แปดเลน ติดไฟแดง
ติดไฟแดงนานครับ แต่ตอนนี้เขาทำถนนแบบเป็นแปดเลนแบบไม่ต้องรอ
ปื๊ดเดียวถึงเลยใช่
ใช่ ขับสะดวกสบายมาก
ใช่คุณธนพลสนใจจะอยู่ถึงเย็นแล้วก็ kick off ฟุต soccer ด้วยกันไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูเวลาก่อน อาจจะลงด้วย เดี๋ยวดู <laughs> ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย
เอาไม่เตรียมก่อน
ออกมาด้านนอกแล้วถึงทางแยกเราก็ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นการประปาส่วนภูมิภาค
ประปาฮะ ใช่ฮะอันนี้จะเป็นการประปาใหญ่เลยซึ่งในตัวเมืองนะฮะใช้การประปาตรงนี้นะฮะตัวเมืองแปดริ้วเนี่ยใช้การประปาที่บางค้า
ครับ นี่ ผมอยากจะให้ทุกคนดูถนนดีดูดิ คือมันกว้างอ่ะใหญ่มากดูดิ
เดินทางสัญจรสะดวกมาก
เนี่ยหลังจากที่ดินออกมานี่มันไม่ไกลนะ แล้วก็ติดถนนใหญ่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
คือความเป็น private ความเป็นส่วนตัวเนี่ย เข้าไปเนี่ย มันไม่มีเสียงรถวิ่งกวนใจนะครับ ก็คือเข้าไปด้านในเมื่อกี้ที่เราออกมาจากที่ดินเนี่ย
ใช่ถูก
เห็นไหม มันไม่มีรถพลุกพล่านนะครับ
ใช่
อยู่ธรรมชาติต้นไม้ โอเค หลังจากออกจากที่ดินเลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ย เราก็จะมุ่งหน้าตรงไป
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบางค้าที่ขึ้นชื่อคือ
ก๋วยเตี๋ยวเท้ง
ได้ไหมก๋วยเตี๋ยวเท้ง เคยได้ยินไหม
ใช่ ใช่
ทำไมเขาเขาถึงมีชื่อดังก๋วยเตี๋ยวเท้งบอกหน่อย
ชื่อ คือเลี้ยวซ้ายฮะ
อ๋อเลี้ยวซ้าย
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมของบางค้าแล้วก็ เป็นสูตรเรื่องดั้งเดิมของบรรพบุรุษนะครับ
โอ้แสดงว่าเกินสิบปีไหมเนี่ย
เกินฮะ
เกินสิบปี
ผมมาอยู่นี่ก็ยี่สิบสามปีแล้ว
นี่นั่นหมายความว่ารุ่นลูกเขาทำแล้วอะดิ
ถูกต้องฮะ
อ๋อแล้วรุ่นลูกกับรุ่นพ่อนี่รสชาติยังยังเหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
เหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมเลยรสชาติยังดีเหมือนเดิม
เพราะว่า เหมือนการกับการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเนี่ยไม่มีสะดุดในเรื่องของรสชาติ
เฮ้ยผมก็เคยกินนะตอนอยู่สมัย
ใช่
สมัยโอ้ยกี่ปีแล้วนะตอนนั้น
ยี่สิบเนาะ
ถึงใช่ไหมจะสิบกว่าสิบกว่าปีเหรอประมาณสิบปีแล้วครับตีเลขกลมๆที่บางค้าเนี่ยมันจะมีจุดจุดสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอ่อวัดวัดวัดโพป่ะเอ้ยวัด
เต็มเออใช่ประมาณสิบปีอ่ะ นั่น วัดโพวัดโพบางคา
เอ่อวัดโพ
จะมีค้างคาว
วัดโพครับบางค้าเนี่ยจะมีค้างคาวแม่ไก่
อืม
นะค้างคาวแม่ไก่ไม่
ครั้งที่แล้วคุณ Tanaphol เขาก็มาดู
ใช่ใช่
พาครอบครัวมาดูเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือค้างคาวแม่ไก่เนี่ยจริงๆมันมีประวัติความเป็นมานะว่าทำไมค้างคาวมันมาอยู่มันมาอยู่ที่ต้นไม้แบบโหเป็นเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะครับโดยที่ไม่กลัวคนเลยนะคนไปมาไม่กลัวเลยก็เหมือนเหมือนอยู่ร่วมกับคนนะครับ
อืม ใช่
ประวัติความเป็นมาคุณวุฒิพงศ์พอจะเล่าได้ไหม
ก็
พอจะรู้ไหม
ก็พอรู้ฮะก็คือที่มาของ ค้างคาวแม่ไก่ที่วัดโพบางคล้าเนี่ย ก็จริงๆแล้วมันจะมีเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวแม่ไก่อะ ซึ่ง มีอยู่วันหนึ่งฮะ ก็คือมีกลุ่มค้างคาวฮะ ช่วงระหว่างตอนเย็นนะฮะ อพยพมาจากไหนไม่รู้ฮะเข้ามาเกาะที่ต้นโพ ที่วัดโพเนี่ยฮะ จำนวนเยอะเลยฮะแล้วมันก็อยู่นะฮะประวัติมีแค่นี้ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ มึงผิดแล้ว
มุกมุกมุกคำคำ
เว้ย